เมื่อวานนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป ไม่เคยหันเหไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธออยู่
เราตั้งอยู่หน้าบ้าน ตั้งยาว นี่มีห้อง9กับห้อง2
จัดระดับประเทศเลยนะเนี่ย
เข้าสู่ในส่วนลำดับของพิธีการวันนี้เลยนะคะ ร่วงนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ ท่านผอ.ชัดชัยนะคะท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านแล้วก็ ผู้มีเกียรติที่มาร่วมนะคะคุณครูสื่อได้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะติดไว้ทางด้านในด้วยนะคะได้เลย
ภาพที่วาดสดๆมาติดให้ที่ชั้นบนแล้วก็มีศิลปินอิสระอีก 2-3 ท่านนะครับมาแสดงงานร่วมด้วยนะครับ ผลงานนักเรียนเราจะ หมุนเวียนนะครับไม่ได้ว่า ภาพเดียวแล้วอยู่ยาวยันฝุ่นจับนะครับ1 เดือนเราจะมีการเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีผลงานนักเรียนหมุนเวียนแสดงไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่าใครที่มีผลงานมีความสามารถก็จะมีการแสดงเวียนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเดินเข้ามาดูได้ทุกเดือนโดยที่ผลงานจะไม่ซ้ำกันเลย
วันนี้ ได้ มีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่ว่า ศิลปะที่นี่เข้มแข็งนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ 3-4 เดือนเนี่ยเชิญผมมาเปิดนู่นนี่นั่น 3-4 รายการแล้วมีความสามารถทางด้านศิลปะนะครับได้สานต่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปเลือกเรียนเป็นอาชีพได้ครับอีกอาชีพ นะครับก็เป็นเวลาสมควร เรียนเชิญท่านผู้ว่าการเพชรรัตน์ ช่วยตัดริบบิ้นให้กับทาง
ไว้ตรงเนี้ยเพราะครูคิดว่าถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันจะยั่งยืนและก็มีประโยชน์ แต่ถ้าอยู่บ้านครูเนี่ยถ้าครูตายไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรเขาก็จะเอาไปทิ้ง แต่อยู่นี่เขาก็จะไม่ทิ้งไงเขารู้ที่มาที่ไปเนาะอันนี้ก็คือชื่นชมนะชื่นชมจริงๆ
ตัวสูงก็อยู่ล่าง
ก็หลังจากนี้นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปชมผลงานด้านในได้เลยมีแอร์เย็นๆนะคะด้านในนะคะ ผลงาน
มีแอร์ด้วยข้างใน
สำหรับเจ้าของผลงานนะคะเชิญด้านในเลยค่ะไปอยู่ประจำงาน
เครื่องเสียงเบาๆเครื่องเสียงเปิดเบาๆเป็นบรรเลง
ปกติเด็กส่งแข่งมั้งไหม
ก็ส่งเรื่อย
หน่วยงานแล้วก็ เหมือนเป็นภาษา มี
ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ความคิดสร้างสรรค์
เนี่ยโอ้ทั้งหมดเนี่ยนะเขียนลายเส้นอยู่หน่อยเนี่ย
ทำอะไรก็ได้
ครับ
แล้ว
แต่อันนี้คือ
หมายความว่าไง
ความหมายก็คือหัวข้อชื่อภาพเนี่ยเป็นเรื่องของแถบก็คือกับดักครับอาจารย์
อ๋อ
เวลาเรามองภาพเนี่ยเราจะเห็นแต่สีสันก่อน
อืม
ครับแต่เราลืมดูไปว่ามันมีกับดักอยู่ตรงนี้มาจากสัญลักษณ์ของ
ไม่ตะโกนนะครับล่าสุดเมื่อวานเพิ่งเสร็จล่าสุดเลยเขาจะไปถวายที่หลวงแต่ว่าผมขอเขามาแสดงที่นี่ก่อน1
แมลง
อาทิตย์สิ้นเดือน
จะถวายใคร
ตูนแฟนบุตร
จะถวายใคร
มุมนี้โซนนี้นี่ใครเป็นใครใครอะไรได้บ้างคะพอดีพี่เป็นคนไม่ค่อยมีความรู้ด้านศิลปะมาก